ดีค่ะ วันนี้สวนล้านก้าวฟาร์มจะแนะนำต้นไม้ดีมีมงคลให้ท่านได้รู้จักอีกต้นหนึ่งนะคะ คือต้นนี้ค่ะบอนสีฮกหลงนะคะบอนสีฮกหลงราชินีไม้ใบในดวงใจ สวนล้านก้าวฟาร์มได้รับบอนสีฮกหลงเข้ามาประมาณปีพ.ศ. 2563 จำนวน 10 ต้นนะคะและเมื่อปลายปี 2564 นั้นมีเพื่อนบ้านอยากได้ต้นมะเดื่อฝรั่ง จึงนำต้นบอนสีฮกหลงมาเปลี่ยน กับต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ อีกจำนวน 3 ต้นนะคะ ปัจจุบันบอนสีฮกหลงอยู่ในสวนล้านก้าวฟาร์ม หลายต้นพอสมควร บอนสีฮกหลงยังมีชื่อเป็นมงคลอย่างยิ่งว่าฮกหลงหมายถึงมังกรมงคล ซึ่งมีสีสันเส้นลายที่สวยงาม บอนสีฮกหลงนั้นเลี้ยงง่ายดูแลง่ายบอนสีฮกหลงเป็นบอนโบราณใบสีชมพูมีเส้นใบสีขาวใบยาว ปลายใบเรียวแหลม ต้นบอนสีฮกหลงเมื่อต้นยังเล็กๆจะมีเป็นสีเขียวนะคะยังมีใบเป็นสีเขียว แต่เมื่อโตขึ้นใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู เป็นบอนสีที่กัดสีนั่นเองนะคะ บอนสีฮกหลงเป็นไม้ล้มลุกอวบน้ำมีหัว หรือเหง้าเป็นลำต้นฝังอยู่ใต้ดิน แตกใบ แตกกอ มีก้านใบยาวขึ้นเหนือพื้นดินนะคะ มีใบยาวปลายแหลมรูปหัวใจชอบแสงแดดร่ำไร ความชื้นสูง เติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดดร่ำไร บอนสีฮกหลงเป็นบอนสีสายพันธุ์พื้นเมืองที่สวนล้านก้าวฟาร์มได้ปลูกบอนสีฮกหลงลงในกระถางโดยใช้ดินร่วนผสมดินขุยไผ่ใบก้ามปู ด้วยอัตราส่วน 2:1:1 บอนสีฮกหลงจะเติบโตได้ดีในดินโปร่งระบายน้ำได้ดีควรมีไม้ค้ำก้าน เพื่อให้ก้าน แตกกอเป็นระเบียบสวยงามไม่หักหรืองอ รดน้ำตอนเช้าทุกวันวันละ1 ครั้ง บอนสีฮกหลงชอบความชื้นสูงนะคะ แต่ในช่วงฤดูหนาวควร ลดการให้น้ำนะคะ อาจจะเหลือสัปดาห์ละ2 ครั้งก็ได้ ทั้งนี้ช่วงฤดูหนาวนั้น บอนสีฮกหลงจะฟักตัว และทิ้งใบนั่นเองนะคะ การใส่ปุ๋ยสวนล้านก้าวฟาร์มนั้นใช้ปุ๋ยคอกค่ะ หรือใครจะใช้ปุ๋ยเคมีแนะนำให้ใช้สูตรเสมอนะคะ อย่างเช่น 16 16 16 หากดินแน่นควรเปลี่ยนดินปีละครั้ง เพราะบอนสีฮกหลงชอบดินโปร่งค่ะ การขยายพันธุ์นั้น ทางสวนล้านก้าวฟาร์มเราได้ใช้วิธีการแยกหน่อนะคะ โดยการแบ่งหน่อจากต้นแม่เมื่อมีอายุประมาณ 4 เดือนขึ้นไป นะคะ โดยใช้มีดตัดเอาหน่อจากต้นแม่เดิมมาแยกปลูกในกระถางใหม่ค่ะ ส่วนล้านก้าวฟาร์มจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราสวนล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ